การผลิตคนให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่นะคะสำหรับสถาบันการศึกษาสำหรับมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งอยู่นะคะว่าทุกวันนี้นักศึกษาหรือบัณฑิตจบใหม่เนี่ยเขาจะมีงานทำมีโอกาสมีงานทำมากน้อยขนาดไหนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วตลาดในประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการคนในลักษณะไหนกันแน่เพื่อที่จะนำไปพัฒนาคนในบ้านเรานะคะพูดคุยกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI นะคะดรคะมีการทำวิจัยของ TDRI เองด้วยใช่ไหมคะที่จะไปดูว่าเอ๊ะในบ้านเราเนี่ยตลาดแรงงานเขาต้องการคนในรูปแบบไหนคุณสมบัติแบบไหนนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะว่าทุกคนที่เรียนหนังสืออยู่นะครับอยากจะเรียนในสาขาที่รับประกันว่ามีงานแน่ๆ
ค่ะ
และวันนี้จะพูดถึงสาขาหนึ่งนะครับที่น่าจะได้งานแน่ๆเลย คือมีทักษะ เอ ไอ ครับ ซึ่งเป็นผลการวิจัยนะครับของทีม Big Data ของ TDRI นะครับโดยการสนับสนุนของกองทุนส่งเสริมววนนะครับผ่านหน่วยงานที่เรียกว่าบพคครับ
อืม
วันนี้จะเล่าสู่กันฟังว่า
ค่ะ
นายจ้างไทยต้องการคน เอ ไอ แบบไหนครับ
คนหางานก็คงอยากรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องทำตัวแบบไหนจะต้องไปศึกษาหาความรู้แบบไหนเพิ่มด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ และตอนนี้นะครับงาน เอ ไอ มาแรงนะครับ
ค่ะ
จากการที่ทีมของ TDRI นะครับวิเคราะห์ข้อมูลประกาศหางาน คือแต่ละบริษัทนะครับเมื่ออยากได้คนงานก็จะเอาข้อมูลไปโพสต์ในเว็บไซต์
อืม
ของตลาดหางานนะครับ ซึ่งในเมืองไทยที่ใช้กันเยอะมี
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าแห่งครับ ก็จะบอกว่าต้องการอายุเท่าไหร่เรียนจบด้านไหนต้องการทักษะอะไร ใช้เครื่องมืออะไรเป็นเป็นต้น เราก็พบว่าแต่ละไตรมาสนะครับมีการประกาศหางานออนไลน์แบบนี้ประมาณ สองแสน กว่าประกาศหางาน
ค่ะ
และในจำนวนนั้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับ คือประมาณ เจ็ดพัน กว่างานเป็นงานที่ต้องการคนทักษะด้าน
อะฮะ
เอ ไอ แล้วทักษะแบบนี้ต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ อืม
นี่คือกลุ่มคนที่จะกลายเป็นมนุษย์ทองคำในยุคต่อไปครับ แปลว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นตลาดเกิดใหม่ เติบโตเร็ว และก็น่าจะได้รับค่าจ้างดีด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ คนที่รู้ เอ ไอ ก็จะมีประเภทแบบ hardcore เลยนะครับ
อืม
คือไปเป็นวิศวกร เอ ไอ พัฒนาระบบ เอ ไอ ไปเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลเอาข้อมูลขนาดใหญ่ มาวิเคราะห์และช่วยทำให้ร้านค้าปลีกขายดีขึ้นต่างๆ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนทำงานทั่วไปนี่แหละครับ
อืม
ทำงานบัญชีทำงานการตลาด แต่เติมทักษะ เอ ไอ เข้าไป
อืม
แล้วนายจ้างจะต้องการมากขึ้นครับ เราก็วิเคราะห์คนทั้งสองกลุ่มนี้ ทั้งคนที่มีทักษะ เอ ไอ ระดับสูงนะครับแล้วก็คนที่มีทักษะ
ค่ะ
เอ ไอ ที่นายจ้างต้องการไม่ต้องระดับสูง แต่เป็นทักษะเบื้องต้นครับ
อืม
ว่ามีงานหน้าตาแบบไหนครับ
อืมแสดงว่าก็มีโอกาสที่จะฝึกฝนเองเพิ่มทักษะเองก็มีโอกาสหางานทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ก็แล้วแต่กลุ่มว่าเป็นทักษะกลุ่มไหนถ้าเป็นกลุ่มทักษะระดับสูงยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
วิศวกร เอ ไอ นะครับซึ่งไม่ได้ต้องการเยอะเลย แต่ละไตรมาสต้องการสักร้อยกว่าคน แต่เงินเดือนดีมากๆนะครับ ประสบการณ์ สาม ปีเงินเดือนเป็นแสนห้าแสนหกขึ้นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้นะครับที่เป็นวิศวกร เอ ไอ เนี่ยต้องรู้อะไร ก็ต้องรู้สิ่งที่เรียกว่า Machine Learning นะครับ ต้องรู้การเขียนภาษาคอมพิวเตอร์แบบสมัยใหม่นะครับ รู้การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ รู้ภาษาธรรมชาติ เช่น จัดการกับพวก Chat จี พี ที อะไรพวกนี้เป็นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะไปอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้าง ก็จะมีอุตสาหกรรม ไอ ซี ที บริษัทโทรคมนาคม ค้าปลีกขนาดใหญ่ห้างสรรพสินค้า อุตสาหกรรมการผลิตโรงงานขนาดใหญ่ และการเงินเช่นธนาคารกับประกันภัย จะต้องการวิศวกร
อืม
เอ ไอ ครับ นี่คือสาขาหนึ่งใครเรียนด้านนี้ โอกาสตกงานจะน้อยมาก
ค่ะ
แต่จะเรียนยากต้องได้ปริญญาวิศวะหรือวิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือมิฉะนั้นก็ต้องไปผ่านบูตแคมป์นะครับแบบเข้มข้นมา อันนี้คืองานครีมที่สุดครับ
อืม
ยังมีจำนวนไม่เยอะมาก
ค่ะ
แต่จะได้รายได้ดีมากครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จบสายตรงวิศวะขนาดนั้นยังพอมีโอกาสไหมคะ
จะมีงานจำนวนไม่น้อยเหมือนกันและเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
ก็คือเช่น คนเรียนด้านการตลาดมา หรือทำงานด้านการตลาดมานะครับ แต่จำเป็นจะต้องใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลการตลาด ถ้ามีทักษะแบบนี้ก็แปลว่าเราจะเก่งกว่านักการตลาดคนอื่นที่ไม่มีทักษะแบบนี้
อืม
ตัวนี้ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องการกับผู้ใช้ทั่วไปไม่ต้องไปพัฒนาระบบ เอ ไอ แต่ใช้ เอ ไอ ให้เป็น
อืม
ส่วนใหญ่อยู่ในงานด้านไหนก็เหมือนกันเลยครับ ธุรกิจ ไอ ซี ที บริษัทโทรคมนาคม ค้าปลีกนะครับ งานวิชาการ งานการผลิตนะครับ ซึ่งเอาพวกนี้ไปทำอะไร ไปวิเคราะห์กลยุทธ์การตลาดนะครับ กลยุทธ์ธุรกิจ เอาไปทำโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆ พวกนี้เป็นต้นครับ
อืม
ความรู้เรื่อง เอ ไอ ประกอบกับทักษะเดิม จะช่วยต่อยอดให้งานนะครับได้รับค่าตอบแทนดีขึ้น และนี่ก็คือ
ค่ะ
สอง กลุ่มงานใหญ่ๆ เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ทั้งวิศวกร เอ ไอ ระดับสูงกับคนทั่วไปที่ต้องมีทักษะพื้นฐาน เอ ไอ มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาควรเข้าใจนะครับว่าแต่ละกลุ่มจะต้องการทักษะอะไร ซึ่งทาง TDRI ก็วิเคราะห์วิจัยโดยใช้ เอ ไอ นั่นแหละครับ เอามาบอกให้สถาบันการศึกษารู้ว่าควรจะต้องผลิตคนแบบไหนครับ
ค่ะ รู้แล้วล่ะว่าตลาดแรงงานต้องการคนแบบไหนนะคะ แต่ถามว่าแล้วเรามีคนในรูปแบบนั้นเพียงพอหรือยังคะอาจารย์
ถ้าฟังดูนะครับก็จะพบว่ายังมีความต้องการอีกเยอะ แปลว่าน่าจะยังไม่พอนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ต้องการต่อเดือนนะครับสัก สองถึงสาม พันคน แต่มันกำลังเติบโตขึ้นตามความจำเป็นของภาคธุรกิจนะครับที่จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลเป็นนะครับ
อืม
และเอาความสามารถในการใช้ เอ ไอ ไปเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจตัวเอง ถ้าเชี่ยวชาญ
ค่ะ
เอ ไอ ระดับสูงอันนี้แน่นอนรายได้ดีทำงานเมืองนอกก็ได้สบายๆนะครับ ถ้าใช้ เอ ไอ พอได้นะครับก็แปลว่าต้องมีทักษะเดิมเอาทักษะเดิมเช่นการตลาดนะครับมาประยุกต์กับ เอ ไอ อย่างนี้จะไปได้นะครับ การผลิตคนยังไม่พอ แต่มีข่าวดีก็คือกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับกำลังจับมือกับกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ก็จะช่วยกันผลิตคนนะครับและตอนนี้ทางกองทุนววนนะครับก็เข้าไปสนับสนุนด้วยก็เรียกว่าจะทำให้เกิดการผลิตคนที่ตรงกับความต้องการนะครับให้กว้างขวางมากขึ้นเพื่อช่วยให้คนไทยนะครับรุ่นใหม่มีงานทำที่ดีรายได้ดีครับ
อืม ค่ะ ทีนี้คำถามที่จะบอกว่า เอ๊ะ จบไปแล้วจะมีงานทำหรือไม่ ตรงนั้นก็คงจะมีคนถามน้อยลงด้วย ถ้าเกิดว่าได้ผ่านระบบพวกนี้นะคะ
ใช่ครับและ TDRI นะครับก็จะวิจัยต่อไปไม่ใช่เฉพาะทักษะ เอ ไอ แต่หลายๆเรื่องด้วยนะครับก็จะเอามาเผยแพร่ต่อไปนะครับว่าตลาดแรงงานต้องการแบบไหนเพื่อให้คนที่จะเตรียมเข้าสู่ตลาดแรงงานเตรียมให้พร้อมเพื่อให้มหาวิทยาลัยสถาบันฝึกอบรมต่างๆนะครับจะได้จัดหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณดรมากค่ะ
ขอบคุณครับ